เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลของวัดเดิมบางกันสักหน่อยนะครับ วัดเดิมบางตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำท่าจีน ในตำบลเดิมบาง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณบุรีประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะครับ วัดนี้สร้างขึ้นราวพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า นับเป็นวัดเก่าแก่คู่ชุมชนริมแม่น้ำมานานนับร้อยปี เดิมทีวัดแห่งนี้นะครับมีชื่อว่าวัดเดิมบาง ก่อนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า เสด็จประพาสคลองมะขามเฒ่า และได้เสด็จมาประทับณวัดแห่งนี้ พระองค์จึงพระราชทานนามใหม่ว่าวัดคงคาราม ซึ่งหมายถึงสถานที่แห่งสายน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ ซึ่งสถานที่สำคัญของวัดแห่งนี้นั่นคืออุโบสถเก่าแก่ที่มีอายุร้อยกว่าปี สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ด้านในของอุโบสถนะครับมีภาพจิตรกรรมฝาผนังเก่าแก่ที่เล่าถึงพุทธประวัติและวิถีของชาวบ้านในยุคนั้น และภายในอุโบสถยังประดิษฐานพระปางป่าเลไลนามว่าหลวงพ่อโต ซึ่งมีอายุร้อยกว่าปี โดยชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ และที่พลาดไม่ได้สำหรับการมาที่วัดแห่งนี้นั่นคือองค์ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำซึ่งเป็นจุดขอพรยอดนิยมของสายมูสายบุญ ใครที่อยากเสริมดวงโชคลาภเงินทองหรือปัดเป่าสิ่งไม่ดี ซึ่งหลายคนที่มาที่นี่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์มากๆครับ ยังไงเพื่อนๆก็สามารถที่จะแวะมาสักการะมาขอพร และมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้กันได้เลยนะครับ